นี่เป็นร้านอาหารที่เราแวะ ทานกันก่อนที่ จะไปถึง แจปูนะคะ ก็ต้องมีแวะกันบ้าง มีเติมน้ำมันบ้าง กินข้าวบ้างอะไรนะคะ เพราะใช้เวลาเดินทาง หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน ร้านนี้ก็จะเป็นมีขายหลายอย่างนะคะ มีทั้งอาหารอินเดียน North Indian South Indian อาหารเหนือ อาหารใต้ แล้วก็ อาหารจีนนะคะ พวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มี แต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเรานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดแห้ง เราก็จะ ฝากท้องกันที่นี่นะคะ ร้านก็ดูดีเชียว แถมยังมี สวน ให้เด็กวิ่งเล่นได้ด้วย โดยส่วนมากร้านอาหาร ที่เราจุดแวะพักข้างทางนะคะ ก็จะทรงนี้หมดเลย คือเป็นร้านอาหารที่มีเป็น multi cuisine ก็คือ มีอาหารหลายประเภท บางร้านก็จะมีอาหารชาติอื่นด้วย เช่น อิตาเลียน Chinese อันนี้เราสั่งมาเป็น มาซาลาโดซาแล้วก็อิตาลีนะคะ ไม่หญิงกินก๋วยเตี๋ยว นี่มาซาลาโดซาของพ่อบ้านค่ะ แม่หญิงกับซิมรันกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชอเมน ค่าอาหารก็ประมาณนึงนะคะ ร้านแบบนี้ ตกอยู่ที่จานละ สองสามร้อยรูปีนะคะ แล้วแต่ชนิดของอาหารด้วย และที่สำคัญร้านนี้เป็น Pure Veg นะคะ ก็คือมีแต่อาหารมังสวิรัติทั้งนั้น เราจะหลีกเลี่ยงการกินร้านที่มีทั้ง ไม่เนื้อสัตว์แล้วก็เนื้อสัตว์ด้วยกันนะคะ เพราะเกรงการปนเปื้อน พยายามจะเลือกร้านที่เป็นเพียวมัง อันนี้เป็น สปริงโรล ก็เป็นลักษณะปอเปี๊ยะทอดค่ะ ไส้ผัก น้ำจิ้มเด็ดมาก เผ็ด นั่งรถง่วงๆนี้ตื่นเลย เปรี้ยวเค็มเผ็ด
อร่อย
เอาไม่กินหนักนะคะ เบาๆพอ ตบตูดด้วย กาแฟ คนละถ้วยนะคะ อันนี้คือขาไปค่ะ ส่วนจุดแวะพักตรงนี้คือขากลับนะคะ ตรงนี้
सही बोले।
สวยกว่าขาไป คือมีหลายหลายร้านมาก มีทั้งร้านขายของกระจุบกระจิบ มีทั้งฟาสต์ฟู้ด มีทั้ง main course มีร้านขายพวกแบรนด์ต่างๆ นิดหน่อยไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่อาหาร ไอศครีมบาสกินโรบินก็มี ให้น้องแซมขี่รถแป๊บหนึ่ง เห็นแล้วอดไม่ได้ เด็กน้อยคนเดียวในบ้านนะคะ ให้นางเล่นหน่อย ว่าหมดแล้ว อยากเล่นอีก ราคาค่าขี่รถเล่นนะคะ สองรอบ หนึ่งร้อยรูปีค่ะ สี่สิบบาท เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้าวกันด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะศูนย์อาหารนะคะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งกิน แต่ว่าไม่ต้อง self-service ค่ะ เราสามารถนั่งโต๊ะแล้วก็จะมีบริกรเข้ามารับออเดอร์นะคะ ให้สั่งได้เลยเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟ แต่ส่วนเราจะเดินไปซื้ออะไรอะไรของเราก็ตามสบาย ก็จะมีหลายอย่างนะคะ อาหารเจนก็มี ก็คือเป็นอาหารมังสวิรัติแต่ไม่ใส่หัวหอมกระเทียม ก็จะสั่งข้าวกินกันนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย ไม่รู้จะกินอะไรดี ตกลงก็สั่งมาเป็นทาลีนะคะ พ่อบ้านสั่งทาลีมา จริงๆเยอะมากเลย หอมดอง ปิกเกิลให้มาเพียบ ทั้งหมดนี้เป็นกับข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ มีข้าวถ้วยเล็กๆถ้วยเดียวแล้วที่เหลือก็จะเป็นนาน แล้วก็สีเหลืองๆคือมิสซี่โรตี มิสซี่โรตีคือส่วนผสมระหว่างแป้งอัตตากับแป้งถั่วลูกไก่นะคะ ผสมกัน แล้วก็เอาไปอบในโอ่ง เตาตันดูค่ะ ออกมาเป็นมิสซี่โรตีนะคะ ส่วนแม่หญิงสั่งเป็นข้าวผัด เป็น veg fried rice แล้วก็ paneer chilli นะคะ ตัวนี้ ปนีชิ้นใหญ่มาก ตักให้หนูซิมรันก่อน ใช้เป็นข้าวบาสมาติกนะคะ เม็ดยาวเรียวสวย กินกันเสร็จแล้วนะคะ ตบตูดด้วยกาแฟเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นด้านหลังของศูนย์อาหารค่ะ สวยงามมาก กินแล้วก็มาเดินผึ่งพุงตรงนี้แป๊บหนึ่งค่อยนั่งรถกลับนะคะ คลิปหน้าเรากลับไปที่กรุกาวกันค่ะ